ก็สวัสดีครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแกะกล่องไมค์ลอย แบบไมค์คู่นะครับ คือไมค์สองตัวนั่นเองนะครับ นะฮะ ในราคาไม่ถึงพันนะครับนะฮะ ผมสั่งมาแล้วเนี่ยดูกล่องเขาซะก่อนนะครับ สีส้มเลยทีเดียวนะครับ Professional Mic Master of Performance นะครับ ไมค์สำหรับมืออาชีพเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันครับในกล่องมีอะไรนะครับ กล่องสวยงามนะครับเรามาดูข้างในนะครับ ผมเลือกเอาไมค์รุ่นนี้ เพราะว่ามันชาร์จได้นะครับ เพราะว่าไมค์ไมค์ตัวนี้ไมค์รุ่นนี้เอาไปใช้ส่วนรวมนะครับ แล้วก็เขากำหนดมาว่าจะต้องเป็นไมค์ที่ชาร์จได้ ผมก็เลยจัดตัวนี้ไปมาดูข้างในกล่องมีอะไรนะครับ โอ้ตัวเครื่องรับนี่ ไม่ใหญ่มากนะครับ เล็ก เล็กพอประมาณนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ อืมนี่นะครับ อันนี้ตัวเครื่องรับนะครับ เสามีด้านหลังนะครับ เสาอากาศนะครับ อะแดปเตอร์นี่ใช้ไฟ สิบสองถึงสิบแปด โวลต์นะครับ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับ โอ้ แจ็ค output นี่เป็นแบบ balance นะครับนี่ ให้แจ็ค Cannon นะครับ หรือแจ็ค balance มาให้นะครับ แล้วก็เป็นรูเอาที่เป็น mix ออกทั้งไมค์ทั้งสองตัวออกช่องเดียวนี้นะครับ ให้มาด้วยนะครับ ดูจากด้านหน้านี่เขาก็ให้พอร์ต ยู เอส บี มาด้วยนะครับ พอร์ตนี้ไม่ใช่พอร์ต ยู เอส บี เพื่อเชื่อมต่อเป็น Data นะครับในกรณีที่ถ่านอ่อนนะครับ ก็สามารถที่จะนำสาย ยู เอส บี ที่แถมมาเสียบชาร์จเข้ากับพอร์ต ยู เอส บี ตัวนี้ได้นะครับ เป็นคลื่น U นะครับ Ultra High Frequency นะครับ Professional Wireless Microphone นะครับ นี่เรามาดูในส่วนของตัวไมค์นะครับ ที่ ว่ามันชาร์จได้นะครับ อันนี้เขาให้นี่มาด้วยนะครับนี่ตัวสวมหัวไมค์นี่กันไมค์กลิ้งนะครับนี่เพราะถ้าเอาไมค์ตัวนี้ไปวางไว้เนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้มันก็จะกลิ้งกลิ้งกลิ้งไปแล้วตกหล่นเสียหายได้นะครับ เขาก็เลยให้มานะครับสองสีนะครับน้ำเงินกับส้มนะครับ อืมกดเปิดนี่ติดเลยนะครับ แสดงว่ามีไฟอยู่ในตัวไมค์นี่อยู่แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วก่อนที่จะนำไปใช้งานท่านควรจะชาร์จให้เต็มนะครับ พอร์ตชาร์จนี่ก็เป็น Type C นี่แหละครับนี่ทุกท่านครับนี่ฮะก็ใช้สายชาร์จมือถือทั่วๆไปชาร์จได้นะครับ แต่เขาก็แถมมาให้อยู่นะครับ ผมผมพยายามจะจะเปิดดูตัวไมค์นะครับว่า มันมีจุดไหนที่ ที่แกะได้ไหมนะครับ คิดว่าไม่น่าจะแกะได้นะครับ ยกเว้นในหัวไมค์เนี่ยครับนี่ครับแกะดูไว้มันนะครับออกแบบสวยนะครับ ขนาดเบานะครับ อืม ความถี่ หกร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ อีกตัวแล้วครับ เป็นยังไงมั่งนะครับ อันนี้ความถี่ หกร้อยสามสิบจุดหกห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ก็มีไฟอยู่แล้วนะครับ เปิดมันจะติดเลยนะครับ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับไมค์ชนิดที่มี แบตในตัวชาร์จได้กับที่ต้องใช้ถ่านข้างนอกเองนะครับ ก็คือต้องหาซื้อมาใส่นั่นเองนะครับ ข้อดีของไมค์ที่ชาร์จได้ก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อนะครับ ก็คือหมดแล้วต้องไปชาร์จนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าเราใช้ไปนานๆถ้าเกิดมันเสื่อมมานี่ก็ในขณะที่เราใช้งานอยู่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไมค์ไม่สามารถใช้งานได้นั่นคือปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าใช้งานไปหลายปีแล้วก็ควรจะเช็คดูนะครับว่าไมค์อยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะใช้งานไหมนะครับแบตมีทีท่าว่าจะเสื่อมไหมนะครับก็ดูจากการใช้งานนะครับถ้าติดติดดับๆนี่ก็พึงสงสัยไปเลยนะครับว่ามันจะเสื่อมแล้วนะครับจะดูนะครับว่าเสียบ ชาร์จมันจะเป็นสีอะไรยังไงนะครับแล้วก็เต็มแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะนี่เป็นการแกะกล่องครั้งแรกนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับแกะให้ดูก่อนนะครับว่าข้างในเขามีอะไรมาครบไหมนะครับในราคาที่ไม่ถึงพันนะครับแปดร้อยกว่าบาทนะครับสำหรับท่านที่ต้องการไมค์ดีแต่ราคาไม่แพงนะครับก็สามารถซื้อหามาใช้งานกันได้นะครับสำหรับไมค์รุ่นนี้นะครับ วี พี หกศูนย์หก นะครับ นี่เขาก็ นี่ก็ อะแดปเตอร์สำหรับเครื่องรับนะครับแล้วก็สายชาร์จสองเส้นนะครับสายชาร์จ Type C นะครับ แล้วก็สายแจ็ค mix out นั่นนะครับ เสียบเข้ารูเดียวออกสองช่องนั่นนะครับตัวนี้ก็ให้มาด้วยนะครับทีนี้เรามาดูการ ทำงานของมันนะครับการใช้งานของมันว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับรับเร็วไวไหมไกลไหมนะครับตอนนี้ก็แกะกล่องไปก่อนนะครับสำหรับไมค์รุ่นนี้นะครับท่านใดสนใจก็ซื้อหามาใช้งานกันได้นะครับสำหรับไมค์รุ่นนี้นะครับ วี พี หกศูนย์หก นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ เรามาดูส่วนการแสดงผลด้านหน้าของเครื่องรับนะครับ หลังจากเปิดขึ้นมานะครับหน้าจอ สีฟ้าสวยงามเลยทีเดียวนะครับแสดงค่าความถี่นะครับก็คือตั้งแต่ หกร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ถึง หกร้อยแปดสิบสองจุดหกศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ Professional Wireless Microphone System นะครับแล้วก็จะมี Channel A Channel B เป็นจุดแดงๆนะครับก็จะเป็นสถานะของไฟจากตัวส่งนะครับว่าตอนนี้เราใช้ไมค์ตัวไหนอยู่นะครับตัวนั้นก็จะติดนะครับส่วน volume นี่ก็โอ้เกณฑ์ขยายแรงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นความไวของตัวไมค์นะครับเพราะฉะนั้นท่านควรจะปรับไว้ที่ตำแหน่งไม่สูงมากนะครับอย่างผมนี่เก้าโมงนะครับท่านก็ลองดูกับเครื่องเสียงของท่านนะครับว่าสัมพันธ์กันยังไงนะครับลองปรับตั้งไปที่ต่ำๆก่อนนะครับแล้วก็ลองปรับดูนะครับนี่ครับหน้าจอก็เป็นอย่างนี้ครับไม่มีอะไรมากมายนะครับขนาดเบาเล็กนะครับกระทัดรัดนะครับนี่ฮะสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็จุดชาร์จไมค์นะครับ ยู เอส บี สองพอร์ตนี้นะครับเอาไว้ชาร์จไมค์นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนด้านหน้านะครับโมเดล วี พี หกศูนย์หก นะครับ ตอนนี้จะทำการทดสอบนะครับ นะครับใช้กับเครื่องที่หอประชุมนะครับตัวนี้ ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลหนึ่งสอง ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ โอ้เกณฑ์ไมค์ผมเปิดเบาๆนะครับนะนิดเดียวนะครับเนี่ย ประมาณเก้าโมงนะครับแปดโมงเก้าโมงนะครับเนี่ยเกณฑ์ของไมค์ แสดงว่าเกณฑ์เข้ามาเยอะมากครับไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดมากก็ดังนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่ง ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลหนึ่งสองสามทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ถือว่าเสียงดีมากนะครับเนี่ย เกณฑ์ของไมค์นี่ไวมากครับ เปิดประมาณ ประมาณเก้าโมงแปดโมงเก้าโมงเองครับเนี่ย ยังดังขนาดนี้เลยนะครับ เรื่องเสียงเรื่องความไวถือว่าผ่านนะครับนี่ ทีนี้เรามาดูเรื่องระยะทางจะได้กี่เมตรนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบเรื่องระยะทางนะครับว่ามันจะไกลได้กี่เมตรนะครับเนี่ย ผมจะเดินไปไกลๆนะครับเนี่ย ฮัลโหล ยังดังอยู่นะครับ ฮัลโหลฮัลโหล ก็ยังดังอยู่นะครับเดินมาไกลมากนะครับ สามสิบสี่สิบเมตรนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลสอง นี่ก็ยังดังอยู่นะครับ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสอง โอ้โหถือว่าไกลมากนะครับเนี่ยแต่ก็ยังดังอยู่นะครับทุกท่าน โอ้ก็ถือว่าเรื่องระยะทาง ผ่านนะครับเรื่อง อ่า ถือว่าเรื่องรัศมีของการรับส่งนี่ถือว่าผ่านนะครับ ได้ไกลประมาณ สี่สิบห้าสิบเมตรสบายๆนะครับเนี่ย นะครับ ถือว่าผ่านนะครับสำหรับการ รับส่งและก็ความไวของไมค์รุ่นนี้นะครับ นะฮะ ท่านใดสนใจก็ซื้อหามาใช้งานกันได้นะครับในราคาที่ไม่ถึงพันนะครับเนี่ย นี่ครับ ผ่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไวนะครับเรื่องเสียงแล้วก็ รัศมีการรับส่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชม ช่องนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ